สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ้าวดำครับ
บอกแล้วสาวเฉิ่มสิอดบ่ได้ค่ะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งอันหยังก็ หาเบิ่งกันนะ นำแถวไฮ่ไปนาเฮาเนี่ยค่ะ สิมีเห็ดให้กินบ่ซั่นมื้อนี่ เด้เอ้ย เลาะมาต้องโดนเลยเด้อค่ะ นั่นล่ะ ก็เลยถ่ายคลิปกัน มื้อนี้มาพ้อพี่ละสิบ่ได้อันถ่ายคลิปอยู่บ่ซั่น เบิ่ง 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 สาวเฉิ่มว่าแม่นเห็ดอีหลีเด้ เห็นบ่น้อง โอ้ เก็บ เปียกน้ำขึ้นฮอดเปียกมื้อใดนี่ เตรียมตัวเก็บเห็ดโลดเนี่ย อีหลีเด้ งาม เปียเห็นบ่คะ ย่า ขอให้ได้บายกับมีแฮงค่ะ มาแต่งานอันฌาปนกิจเพิ่นละก็เลยพาพี่น้องมาส่องเบิ่งเห็ดดูซั่น เห็นได้อีหลีนี่ แต่ว่าก็สิได้แกงอยู่เด้เนี่ยค่ะ
หาไป
ต้องเลยมันเป็นจังซี่ ปานใดอันนี้จะฮอดพี่บุ ห้ามนี่นะบำ จะบอกอยู่นี่เห็ดนี่ โอ๊ย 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 ลืม ตกน้ำ ตกน้ำ โอ้ งามเด้
มันใช่
โอ้ งาม
พอแล้วปะ
เห็นปะ งาม หางไหนงามบำ ได้แกงไงล่ะเนี่ย โอ้ย ส่ำนี้ก็มีแหง เนี่ย กำลังพอดี พอดี แดดอ่อนแล้วล่ะ ก็เลยบ่ใส่เสื้อแขนยาว แม่ดำมา มาโลดเฮา ไปบ่ได้ก็ได้ขอให้ได้มาบาย จักดอกสองดอก งามกระดอพี่น้อง ทั้งเงาทั้งไหนงามต้นน้ำบำ ว้าย น้องหมานแล้ว หมานแล้ว โอ้ย บ่แม่นข่อยไกลมากตอนนี้บ่ เบิ่งดีๆ พี่น้อง ถ้าสำกายเห็ดไป ว่าแล้ว หันสิเคลียร์ออกหลายเทื่อหน้าเพิ่นก็บ่มีแนวส้น หันสิบ่เคลียร์ก็บ่เห็นจังซี่แล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ มีอีกนิดน่ะ อยู่ไหนน่ะ พาออกปะ
พาไปจ้ะ
โอ้ย แฮงพังเท่าใดแฮงหัก ปิ้นไปเบิ่งหน้าอีก เออ มันไก่เห็ดดอกงาม
พุ่นดอก
ตุ๊ปุอยู่ พี่น้อง ดอกนั้นบ่ออกมา สามดอกนี่ อ๋อ บำ สามดอกนี่นะ โอ้
อยู่นี่เป็นจัง
คุณก็ไปหาคุณ สิบ่ให้สาวเสริมเต้นใส่จังได๋ ดู โอ้ งาม ไปนอนมันเต่า
ใครอยู่ หนูบ่กัดมัน
แม่น โอ๊ย ตกน้ำ งามนี่ ปาดจังได๋เนาะบัดนี้เนาะ ไป ไป โอ้ พอเก่ง พอเก่งเนี่ย ใหญ่ไปข้างหน้าอยู่ที่บ่ำฉันเห็นอยู่
นี่ดอก
มีแต่ดอกตุ่มๆ นี่มันซะเนี่ย
ไง แม่นบ่
บ่ บ่แม่น
งามเลย
น่ะ เห็นบ่ อันตัวสัมภามาเมื่อใดมันเขียดฮ้องต้อนรับเลย พี่น้อง
หมาน
บ่อน้ำมันสูบจนเต็มนี่ เพิ่นสิเกิดอยู่สูง อยู่ลุ่มอีกดอกนึง โอ้ ขาหยังต่อขาหยัง สามดอกอีกค่ะ มองดูพี่น้อง ขาอ้วนๆ สมบูรณ์ดีนี่เนาะ นี่ละเสื้อใหม่ เสื้อใหม่จะเป็นจังซี่ล่ะ เสื้อเก่าก็จะขิงแน่ ไป ต่อ โอ้ โอ้ อันนี้งาม แก่นติ๊ก เอาขานี่กัน ขึ้นมาขางามกระดอฮะ โอ้ ก็ไม่จมน้ำบำเอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องดู เกือบจมน้ำ ยังอ่อนละ แต่ว่าดอกนุ่มๆ อยู่ เพิ่นแช่น้ำ
น้ำมันก็บก
แม่น น้ำหัวตะบกมันก็ได้ใหญ่ทันพอดี พุ้น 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 ตอนเด้ หมานแล้ว หมานแล้ว นั่น
กาเห็ดดิ กาเห็ดบ่
เออ อีหลี กาเห็ดอีหลี
นี่ว่าอยู่ สวยๆ เลย
อุ้ย แขนค่อยไหลมาละ ยังทังเนี่ย กำลังสวยเลยเนี่ย โอ้ย ก็มันบ่มา
นี่ดอกนึงนะ นี่
คิดฮอดเพิ่น
นั่นเต็งนะ หินเต็ง
ดีดี จึ๊บ โอ้ย งาม นี่ เออ อีกก้อนนึงค่ะ ไปพี่น้องมาดูค่ะ ว่าสิบ่ได้เห็ดใส่กะต่า ไป เฮาไปเลาะกันค่ะ แม่น พี่น้องออกอีหลี โอ้ เกิดแม่นบ่มาเอาบำน้ำท่วม
บ่ได้อยู่ตีนน่ะ
เป็นเงาพุ้นน่ะ น้ำท่วมก่อนเนาะ แต่ว่าดอกในเก้งนี่น้ำบกนี่เพิ่นฟื้นนี่นี่ โอ้ เสียงเขียดดูมาดังดีแท้พี่น้อง หาเห็ดแต่ละมื้อ โอ้โหโหโห บอกแล้วเกิดเป็นบ่มา หางเขานาเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ทำไมเพิ่นใหญ่ได้น่ะบอม เอาพี่แล้วน้องบ่ต้องเหลา
แม่น
ดูคันแม่นเพิ่นใหญ่ได้น่ะพี่น้อง จังได๋ก่อน โอ้ ใหญ่บ่ได้เพราะว่าเพิ่นคาอันนี้ กินบ่แซ่บเด้ คันบ่ซ่อมดีๆ แกงไปกะหญ้าคั่วๆ ก็บ่เอาเด้ วันพฤหัส คันแม่เห็นนี่แม่ว่า คือปาดออกหลายแท้ ตะกี้ว่าสาวเฉิ่มปาดหน่อยเนาะ หลังจากนั้นมาสาวเฉิ่มปาดบักใหญ่ โชคดีนะ มันได้เป็นหมู่อยู่ โอ้ มันเอาไว้ก็บ่ได้ใหญ่พี่น้อง มันลามไปหั่นอยู่ คันแม่นน้ำลดลงไปจักหน่อยนึง เอ้ย ขาเห็ดใหม่แต่ตอนพุ้น บำ แสดงว่าออกอยู่ตอนนั้นน่ะ แต่ว่าหญ้ามันสูงเนาะ อันนี้มันเผาแล้วเห็นง่ายอยู่ปะเนี่ย
ไล่ไป
นี่ ต้องได้เอาเด้อค่ะ เอาไปตื้มกัน ก็บ่ถึงว่าเชิงว่าใกล้จะตายเด้ เนี่ย ยังสิใหญ่ได้อยู่ สาวเฉิ่มว่าเนี่ย โอ้ ไฟขึ้นแล้วบัดนี้ สีอันนี้มันแฮงปรับเองโดยอัตโนมัติ บ่คือซัมซุงเด้ โอ้
ได้งัด
ขาวเนาะ ขาเห็ดนี่ นี่ อันนี้เป็นดอกอยู่แล้วค่ะ ดอกกับขาคนละอัน แต่ว่าเป็นงอซื่อๆ โอ้ พี่น้องเดี๋ยวเอาน้ำมาพี่ เห็นปะ เพิ่นว่าสิได้เปิดไฟแล้วอีหลีวะเนี่ย เพิ่นปรับแสงอัตโนมัติ เฮีย มาพี่
มา
บ่แม่นอันนี้นะ พี่ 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 พี่
โอ้ งามเลย
เดี๋ยวเฮาน่ะบ่มาเห็นบ่ เกือบ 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 โอ้ย
หักซ้ำ
บ่เห็นดอกนี้ ว่าจะมีแต่ดอกนี้ เห็ดแก่นดิน มาแล้ว เกือบเขาบ่มาพุ้นน่ะ งามกระโดด เฮาน่าสิมานี่ก่อนเนาะบัดเนาะ เบิ่งพี่น้อง มืดเฮาก็ไต่เอา มืดบ่มืดดิสาวเฉิ่ม นี่นำสาวเฉิ่มนี่ยังพอถ่ายแบบ ยังย่างสบายได้เลย
เลาะไปครับ ตีไม้ไปนำไหมนะ
แจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่
มันก็ยังย่างสบายอยู่นี่แหละเนาะ
แม่น
หาจนค่ำ หาจนค่ำจนมืด ก็จะได้เห็ดมาไว้ต้มไว้แกง นี่ตรงนี้มาออกดีเด้อ ต้องดีๆ เห็ดหัวตะปง
ไป เราหาเราไป โอ้ย ยามมาว่ามีเห็ดเว้ย ใหม่ๆ คน <laughs> ไป เราไปครับ
พี่น้อง โอ้ย อยู่ในกล่องมามืดแท้ หาเห็ดจนค่ำ หัวตะเคยเห็น
นี่
สาวดำ
บรรยากาศ
ต้นมันเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่ทำละ
ถือว่าหมานอยู่
หมานแล้วที่จะเพิ่มกันอีกก็แบบหลายเติบ ถ้าสิเมื่อตัดที่บ้าน กกยูคาก็บ่หลายเนาะ
แม่นครับ
อันกกยูคาหลายนี่ โอ้ เบิ่งต้นใดก็เหลือต้นนึง อันก็เข่าเพิ่นนี่ อันหัวตะวันตะวันน่ะ อันซ้อนน้ำปีนี้ แถวนี้ใส่น้ำของขึ้นนะ จะเสริมหมดเด้อค่ะ เป็นคิ้วเป็นคิ้วมา ไปกลับเถอะ มาฮอดเฮียนละค่ะ คุณน่ะ เห็ดนะ บ่แม่นได้น้อยๆ เด้อพี่น้อง ไปแบบ พอได้จับได้บายก็เอาละ แต่ว่านี่ได้เกินคาดค่ะ เกินคาดอีกแล้ว คุณ อันไหนตัดดีแล้วเฮาก็เอาลงโลด บ่ได้ยาก
สอนดอกเห็ดเนาะ
สอนก็มัน คันแม่นว่าจงได้ก็สิเก็บรุ่นนี้หมดเนี่ย เห็ดยามนี่นะ บ่มีเน่า บ่มีโว ชอนกินอะไรลูก ซ่อมดีแล้วล่ะ มีแต่ซุมอยู่เถิงนี่ พวกนึงนี่แหละค่ะ เพราะว่าอย่างที่มันสิมืดก่อน จะเสิร์ฟกะย่านบ่เห็นหุง กูดังดู โอ้ ดอก
น้ำนี่เนาะ
แต่น้ำ คันซั่นนี่
น้ำมันหนักกระบอก
น้ำหัวตะบก คันซั่นบ่รอด กูดัง
โอ้
ทำอะไรลูก
โทรศัพท์ชาร์จแบตยังไง
เอา <laughs> เป็นตาน้อยใช่ปะเนี่ยลูก
งาม
โอ้โห โอ้ อยู่นี่พันต้องใหญ่เนาะบำเนาะ น้ำยังบ่สูงซื่อๆ เด้อนี่เด้อ ต้มเด้อเนี่ย แกงได้ต้องหลาย
เอาดูเห็นโทรศัพท์สุด
นี่ไงลูก โทรศัพท์นะ ชาร์จแบตไว้ก่อน เอาสินะ เอา งามนี่
ปวดเอาเห็ดมาจากไหน
ถ้าจะ โอ้ สาวเสริม ป้าไปเก็บมาไง
มันจะไม่ เมื่อกี้ก็ไม่
พี่ซันทำนาเสร็จไหมวันนี้น่ะ
ทำเสร็จแล้ว
ได้ครึ่งหนึ่งไหม ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ได้
ตั้งเสาเหรอ
ใช่
เพิ่นไปสร้างเถียงนาไว้พู้นค่ะ หม่องเฮ็ดนาปัง พอได้มีโฮมเสา
จัดของเรียบร้อยแล้ว มีอาหารเสบียงเยอะเลย
โอ้
เสบียงได้อีก
กับพ่อเพิ่นไปเฮ็ดอันม้างเอาตูบไก่เนี่ยค่ะ ม้างเอาตูบไก่ไปเฮ็ดอันหยังก็ เฮ็ดเถียงนาไว้เสาอยู่ปู๊น ปลายสวยหม่องเฮาเฮ็ดนา ยังบ่ได้พาพี่น้องลงไปส่องนานะปีนี้น่ะ นาพ่อปู่ก็บ่แม่นยังบ่ได้ไปปานใดปั๊ม ตั้งแต่หว่านข้าวนาปังมาเนี่ยเนาะ ดู บ่ได้ไปไสอีหลีดิ พ่อว่าบ้าบ่ตั้งเสาแล้วบ่พ่อ นะ เถียงนาอันเจ้าม้างไปน่ะ เอ้า เดี๋ยวแท้
100% แล้วเพิ่นว่าน่ะ
100% แล้วเพิ่นว่าน่ะ
มีเสบียงพร้อม
มีเสบียงเรียบร้อยซั่น แม่น เอาพี่น้องพุ้นน่ะ เต็มสามคือเก่าค่ะ สิได้เป็นโลอยู่ดอก เก็บไปทอนไปตื้มกันแต่ละมื้อแต่ละดี ฮอดเวลาแกงเฮาก็ค่อยแกงเด้อค่ะ ถึงเวลาที่เราพอแกงเราก็ค่อยแกงเนาะ อ่อนไว้ เพราะว่ายามสาวเสริมแกงเทื่อนึง สาวเสริมแกงหม้อใหญ่ รอยอดบักอือบักหยังเพิ่นนั่นเอามาขายก่อน เพราะว่าตัวนั้นมันสิเหมือด มันสิแซ่บ แล้วก็ได้ตื้มกันค่ะ นึกว่าสิบ่ได้เห็ด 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 พี่น้อง ดูเนี่ย ได้ทุกมื้อ ทุกมื้อ จักหน่อยผ่านไปมื้อ ผ่านเว็นผ่านมื้อไปกะ อยู่ปลายนาเฮานี่ออกอีกนิดเนี่ย ปั๊มมันน่ะ ขึ้นอีก คือเกลือก็ลุยๆ ออกรถเนี่ยค่ะ เบิ่งพี่น้อง ล้างก็ง่ายง่าย คันเฮาล้างเกลือแล้วเนี่ย ตอนเฮาไปต้มเนี่ย มีแต่ล้างแบบสีดน้ำออกก็ได้บัดนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสะอาดแล้วได้บัดนี้พี่น้อง โอ้ ข้อยรู้แล้วจังว่าเห็ดนั้นออกละ เย็น
เย็น
หนาว ขนาดเฮาย่างอยู่ก็ยังรู้สึกหนาว เก็บรุ่นนี้นะหมดนะ เฒ่าก็นี่ก็ยังได้เด้เนี่ยค่ะ เห็นปะ เฒ่าก็นี่ อันที่บ่ถืกน้ำยามนี่ แฮงเฒ่าเพิ่นสิหน้าแตกแบบนี้ แซ่บแซ่บปะนะ มาแกงหน้าปืนๆ
มา
สำหรับคลิปนี้สาวเสริมสิฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ เห็ดเฮาก็สิได้โลปลายอยู่มื้อเนี่ย เพราะว่าเพิ่นดอกใหญ่พุ้นน่ะพวกนี้ นี่แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ปึ้นๆ เนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ